อคลายเครียดได้เด้อจักหน่อยหนึงนะครับ ขออนุญาตท่านผู้นำนะครับ แล้วกับพี่น้องนะครับ ผม บ่ท่านบอกดอกว่าเจ้าของแมนบ่ไดผมมีเกมให้เล่นครับ เกมละร้อยเล่นเล่นแก้เซ็งเนาะเล่นเล่นคลายเครียดเนาะ ครับผมมาดิครับ ผู้ใดหูจักผู้นี้ ผู้ที่ตาม200,000สายเกษตร ผู้ใดหูจักผู้นี้ให้100ครับ ยกมือนะครับ มาตอบได้เลยครับ เอาผมที่นี่ให้เล่นทั้งหมด สามคนสี่คนนี่แหละครับ เอามาตอบแบบ เขาว่าในสาราแล้วมีเกมให้เล่นแล้วครับ เอาผู้ไหนผู้จักแลนมาเลยครับ100ครับ100เอามาเลยมาเลยมาเลยครับ ครับ ผู้ใดผู้จักครับนะครับมาตอบนะครับ
บ่าวข้าวปุ้นค่ะ บ่าวข้าวปุ้นค่ะ
บ่าวข้าวปุ้นบ้านไร่สวนธรรมสวดๆนะครับ ผู้ใดตอบได้มาออกมารับรางวัลจากบ่าวข้าวปุ้นครับ ฝากกดติดตามบ่าวข้าวปุ้นบ้านไร่สวนธรรมนะครับ โตตนที่จริงเป็นคนธรรมะธัมโมนะครับเฮ็ดเกษตรเฮ็ดเห็ดละโงกสายเห็ดละโงกต้องหูจักไหม เจ้าต้องเคยเบิ่งคลิปคนอยู่เพราะเห็ดละโงกจากต้นยางนานะครับ นะครับเพราะเห็ดละโงกขายเชื่อเห็ดละโงกด้วย น้องชายน้องรักผมจากอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษส่งเข้าประกวด อ้าวต่อไป ผู้ เหยื่อรายที่สองมา ลูกไส้ผู้ใดหาบ้านหลานข่อยได้ลูกไส้เลยนี่ ผู้ดี อย่าไปเหยียบสายไม้สีเศร้าดังเลย คนนี้คนติดตามช่องนี้ติดตาม300,000กว่า ผู้บ่าวหนุ่มรูปหล่อเมียเผลอจากอุดรธานี นะครับ จาก
พญามัก
<laughs> เทปเดี๋ยวก่อน ผมกองไป ผู้บ่าวหนุ่มรูปหล่อจากอุดรธานี อาชีพหลักรับราชการเป็นผอ.กองสวัสดิการสังคมเทศบาลตำบลบ้านจันทร์นะครับส่งเข้าประกวดเพชรเกษตรใจบุญนะครับ มาด้วยกันเพื่อนบ่าวขอบคุณครับผมครับนี่ญาติเมียทั้งหมดครับเอ้าตอบผู้ใดตอบยกมือ ห้ามพูดนะครับแต่ตอบลงมาแล้วมาหาผมครับ มาเลยครับ ยกหน่อยแจ้งมาหาผมด้วยยกหน่อยแจ้งมาหาผม
เกษตรวันหยุดพานุ
เกษตรวันหยุดพานุเดี๋ยวมานี่เจ้าสิไปใส่ เจ้าเบิ้งเล่าตั้งแต่คลิปปลูกมันสำปะหลังแม่นบ่ จ้า เบิ้งตั้งแต่คลิปปลูกมันสำปะหลัง เจ้าเคยเดี๋ยวเจ้าเคยทายปลูกมันสำปะหลังบ่
บอ
ให้หรือบ่ให้ครับพี่น้อง โอเคครับอาจารย์พานุนะครับผอ.พานุมอบรางวัลครับ100 บาทครับส่งหมานครับสุดยอดครับ
เอาคลิปล่าสุด ล่าสุดแจกอีกร้อยหนึง
เอาแล้วเสียหายอีกเดี๋ยวจะไป เอาผู้ไปเอาผู้ไป คลิปล่าสุดของเกษตรวันหยุดพานุถ่ายเรื่องอะไร เอาจบโทษครับ
หลายเรื่องโพด
ให้เลยครับเราอยากให้เราอยากให้ครับ เราอยากให้ครับเราอยากให้
ไปหำไป
คลิปล่าสุด
ตอนมาแล้วมั้ง
ตอนประคงแม่นบ้างพี่ให้
ล่าสุดครับล่าสุด
อ๋อเจ้าดังเรื่องตอนประคงแม่นบ่ตอนประคงสูงสุดคือได้ยักล้านวิว
11 ล้านวิวครับ
เอ้ยบักฮุงต้นเดียว บักฮุงต้นเดียวแล้วมันตอนเพิ่งก็ถือนะถือยางมา11 ล้านวิวนะครับ เป็นตัวอย่างที่ดีเป็นข้าราชการ เกษียณเรามีแฟนว่าสิลงนายกเลย
เป็นเกษตร ไม่มีวันหยุด
เกษตรไม่มีวันหยุดจะลงทำเกษตรเต็มตัวนะครับ
ตอนนี้ทำเกษตรวันหยุดก่อน
เอานี่อย่างสิบอกกับพี่น้องในระหว่างที่ผมสิว่าตอบเดี๋ยวผู้ใดที่ตอบยกมือเด้อ
ตอบเอา
ให้พอพนุบอกกับพี่น้องเนี่ยเรื่องน้ำท่วมพ่อได้ไข้เกียรติเราเรื่องยังก็ได้
เอาน้ำท่วมตอนนี้เฮ็ดล่าสุดทำพืชน้ำผู้ใดตอบได้
ไม่พอไปแล้วพอไปแล้ว
พืชน้ำพืชน้ำ
มามา
มามาเร็วมาเร็วเรียกอย่างนี้ เอาตอนนี้เรียกยัง
ไข่ผำจ้า
เอารับไปเลยครับถูกต้องครับ สุดยอดครับ ตอนนี้นะครับใครถามเรื่องแต่เบิ่งเป็นคลิปล่าสุดนะครับเป็นงานเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่นะครับพืชเศรษฐกิจตัวใหม่คือบักไก่ผำบ้านเฮาเด้ บักไก่ผำวิตามิน
ถ่าเฮือได้ระวังถ่าเฮือ
สรรพคุณมันหลายนะครับสรรพคุณเป็น superfood นะครับ บักไก่ผำนี่จะมองขามเด้ กินอย่างเดียวจบเลยนะครับผู้ใดว่ามีนี่แกงกิน ได้ทั้งเนื้อสัตว์วิตามินเกลือแร่อาหารครบ5 หมู่ในนั้นนะครับ น้ำตลาดแต่ว่าเอื้อประหยัด กระสั่นกับโทรมา ผมปล่อยมาให้แล้วบักไก่ผำผมปล่อยมาน้ำนำพระกันตาเก่าเด้อ หาแล้วสอนไว้นี่ปล่อยมาเพิ่มแล้ว
เดี๋ยว
ไม่ฟันกระจอก
เดี๋ยวอันหนองคายกับอุดรผู้ใดอยู่สูงกว่ากันจะคือปล่อยมาได้
เอากระมาตะอุดรคนนั้นละ ปล่อยมาตะหวยหวังมาเนี่ย
อ๋อไปมาแต่อุดรบ่
แม่
มาต้อยพลาดไปอยู่ร้อยเอ็ดไปพลาด
บักไก่ผำแล้วมาทอดให้เฮาได้ต้องเก็บไว้ให้ได้ เก็บไว้ให้ได้นะครับ เอาต่อไปซ่องไหนซ่องไหน
มามามา
เอาซ่องนี้ซ่องนี้
เอาช่องนี้
ซ่องใช่เอา
มามาเจ้ามายืนมายืนมายืนมาสวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องในเฮ็ดโตดีๆเลย
ซ่องนี้ระดับเพชร
หนุ่มรูปหล่อนิสัยดีจากอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ นะครับ ช่องนี้พี่น้องครับในบทที่เตอร์มันจะมีได้เพชรผู้ติดตามเรามาท่านหลายดอกประมาณ6-7 หมื่นแต่ว่าเราได้เพชรได้เพชรนี้จะเป็นการสร้างรายได้ที่ดีที่สุดสำหรับครีเอเตอร์นะครับเราได้เพชรเรามีความสามารถนะครับ เอาตอบไปชื่นใจนะผู้นี้100คือกันครับผู้ไหนตอบได้ครับ
ว่าบุญนี่20 บาทกับพ่อ
ประมาณ5 บาทบ่ ประมาณ5 บาทบ่ผู้ใดตอบได้ครับ ยกมือมาเลยมามาเลยครับมาเลยครับเชิญเลยครับ อันสะดุดเราลืมใครเลยเนาะสะดุดเราลืมใครเลยเนาะ
5 บาท
น้ำแข็ง5 บาท
10 บาทมันมาขาย
เอาโอเคครับเอา
เงินเจ้าของมันจะมาขวดขโมยได้
แล้วว่าได้เราให้เบิร์ดได้นั่น
อันไหนก่อน โอเคได้ครับได้ครับเดี๋ยวเล่นเกมแล้วก็เสียทุกคนนะครับ อยู่ในศาลาดิเนาะ
รับพอ20 บาท
เอา
ช่องไหนช่องไหน
เอาผมได้ยังไงเอา
ช่องไงช่องไง
เอาผู้ใดผู้ทำยกมือ
อันนี้แจก200 200
ได้แล้วยกแล้ว
200
คุณกุลาชแนลเจ้าขึ้นยกไว้แท้เจ้าขึ้นยก